รถอเนกประสงค์ทรงทันสมัยแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะฮะกับคันนี้นี่คือรถพลังงานทางเลือกจากค่ายโตโยต้า CHR ปี 2018 ครับ เป็นรุ่น Hybrid Mid ราคาเท่าไหร่ และเป็นปีอะไร สภาพเป็นอย่างไร ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ใครอยากซื้อรถมือสองคุณภาพดีต้องที่ONE2AUTO เท่านั้นนะฮะ และวันนี้นะครับเราอยู่กับรถคุณภาพดีคันนี้เลย นี่คือรถพลังงานทางเลือกจากค่ายโตโยต้า Toyota CHR 1.8 Hybrid Mid ครับ คันนี้นะครับรุ่นนี้ตอนปี 2018 เนี่ยเคยขายอยู่ที่ 169,000 บาท แต่วันนี้ONE2AUTO ประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ 600,000 บาทเลยนะฮะ แล้วก็สภาพเป็นอย่างไร ยังน่าใช้อยู่ไหม ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของ CHR รุ่น Mid นะครับ คันนี้เป็นสีแบบบรอนซ์เงินนะฮะ ตรงนี้นะครับมีการตกแต่งตัดด้วยสีดำเงา ก็คือเป็น Piano Black แล้วก็โลโก้นะครับที่เป็นพลังงานทางเลือกของโตโยต้าจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะ สภาพสวยไม่มีรอยแตกหักนะครับ แล้วก็สีสวยเหมือนเดิมเลยนะ ไฟหน้านะครับกับตัวนี้นะครับตัวพวกกระจังหน้าตัวคิ้วขอบพวกนี้นะฮะมันจะต่อกันเส้นสายดูไหลลื่นดูสปอร์ตแล้วก็ดูค่อนข้างทันสมัยนะ ตรงนี้ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light รวมถึงไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็ไฟที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นแบบ LED เช่นกันนะ ตรงนี้นะครับไฟหน้ามีระบบไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยแตกหักเลยสภาพสวยนะ เปิดฝากระโปรงหน้ามาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยครับผมนี่คือเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะฮะเรียกได้ว่าให้พละกำลังนะฮะแรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT ซึ่งให้ความประหยัดอยู่ประมาณ 26 กิโลเมตรต่อลิตรนะต้องบอกว่าสภาพสวยๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันน่าใช้งานมากครับตรงนี้นะครับเป็นสภาพของน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะฮะเรียกได้ว่าสีสวยๆเลยนะฮะไม่เคยขยับน็อตมาก่อนไม่มีการซ่อมสีเลยนะและนี่นะครับคือสภาพตะเข็บด้านข้างนะฮะทั้งซ้ายขวาเนี่ยสม่ำเสมอเหมือนกันเลยแล้วก็สภาพสวยนะครับคันนี้การันตีเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้ 100% ด้วยฮะ ล้อแม็กนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นลาย diamond cut แบบนี้นะครับสภาพสวยนะฮะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลย สวยๆ ใสๆเลยนะครับคันนี้เป็นขอบ 17 นิ้วนะแล้วก็ซีรีส์ยางของเขาเป็น 215/60 R17 ยางเป็นปี 2023 มิชลินนะอันนี้บอกได้เลยว่าดอกยางสภาพสวยเนื้อยางเต็มนะฮะใช้ได้ยาวๆเลยซุ้มล้อสภาพสวยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยครับมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับสำหรับรถไฮบริดคันนี้นะประหยัดน้ำมันสภาพสวยแล้วก็เรียกได้ว่าขับในเมืองขับนอกเมืองก็ได้ทรง SUV car วิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะด้านข้างครับเขาไม่มีริ้วรอยเลยนะรอยลักยิ้มก็ไม่มี หลังคาไม่มีรอยขี้นกไม่มีรอยบุบนะฮะแล้วก็ติดฟิล์มติดกันสาดพร้อมใช้งานเลยมือจับประตูนะครับสีเดียวกับตัวรถมีระบบ Key Smart Entry เวลาที่คุณต้องการล็อกรถเพียงแค่แตะสัมผัสตรง2ขีดนี้หรือว่าต้องการปลดล็อกรถก็แค่สอดมือแบบนี้นะครับคันนี้นะครับมีโลโก้ตัวอักษรครับเป็นไฮบริดอยู่ด้านข้างแล้วก็กระจกนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วก็เป็นแบบปรับพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็รูปทรงของเขานะฮะค่อนข้างทันสมัยเหมือนยานอวกาศเลยใครที่ชอบรถแบบทันสมัยต้องอันนี้เลยนะ รูปทรงของรถคันนี้นะครับจะออกแนวแบบสปอร์ตนิดนึงนะฮะด้านท้ายเขาจะลาดลงมาแบบนี้นะครับทำให้ในเรื่องของการขับขี่ด้วยความรวดเร็วเนี่ยเกาะถนนแน่นอนเพราะว่าเขามีในส่วนของสปอยเลอร์ที่เอาไว้รับลมนะฮะสอดมาตรงนี้แล้วก็กดตัวรถลงนะฮะมีแรง G ด้วยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าการเกาะถนนการขับขี่เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ปลอดภัยมากด้วยด้านท้ายนะครับเขามีไฟท้ายที่เป็นแบบ C-Line หรือว่า CHR ตัว C ของเขาเนี่ยเป็นแบบ LED แล้วนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพสวยๆเลยนะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยแล้วก็กล้องมองหลังด้วยนะครับเปิดท้ายขึ้นมาดูเลยนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะจากสภาพด้านนอกเนี่ยผมคิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้อันนี้คือเยอะนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ครบเบาะที่นั่งแถว2ยังสามารถที่จะพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้มีม่านบังของนิรภัยมาให้นะฮะด้านล่างนะครับมีอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉินนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้หายากนะแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับตรงนี้แบบสีเดิมทุกอย่างเดิมเลยนะฮะด้านหลังเนี่ยผมการันตีเลยว่าไม่เคยมีการชนมาก่อนเลยครับ CHR 1.8 Mid คันนี้นะครับปี 2018 Book Service อยู่ครบอุปกรณ์ครบสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะฮะในส่วนของภายในเนี่ยการตกแต่งตามรุ่นของเขาก็จะมีการตกแต่งแบบสี two-tone ก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะฮะส่วนของคอนโซลนะฮะจะตกแต่งด้วย3สีด้วยกันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มีตัด trimming ที่เป็นซาตินโครเมียมแล้วก็สีดำแบบ piano black นะฮะอันนี้ก็สภาพสวยจริงๆไม่มีรอยชำรุดเลยนะนอกจากนั้นเบาะภายในตัวรถเนี่ยเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำนะฮะแต่ว่านั่งสบายเนื้อหนังนุ่มแล้วก็เรียกได้ว่าไม่อึดอัดนะฮะอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะคุณผู้ชมดูครับพวงมาลัยของเขานะฮะเรียกได้ว่าสภาพสวยๆเนียนๆเลยนะฮะไม่มีรอยด่างไม่มีรอยชำรุดเลยปกติเวลาที่คนขับนะฮะเขาจะกำพวงมาลัยก็จะกำแบบนี้นะอันนี้กระชับมือนะแต่ว่าไม่มีรอยด่างไม่มีรอยการใช้งานหนักนะครับสภาพสวยจริงๆครับสำหรับพวงมาลัยของ CHR คันนี้ครับในส่วนของระบบ Entertainment นะฮะวิทยุก็ใช้งานง่ายสามารถดู DVD ฟังเพลงแบบ CD MP3 แล้วก็บลูทูธได้รวมถึง FM AM ฟังได้หมดเลยนะตรงนี้ก็สามารถฟลิปหน้าจอได้นะครับเรียกได้ว่าเปิดหน้าจอเพื่อใส่แผ่น DVD หรือว่า MP3 หรือว่า CD ก็ได้นะครับนอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยสั่งการด้วยท่าได้นะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟังก์ชันคอนเทนต์ต่างๆที่เรียกไว้ใช้งานได้นะไม่ว่าจะเป็น HDMI การเชื่อมต่อรวมถึงอื่นๆ media นะครับก็จัดเต็มเลยนะครับในส่วนของหน้าจอของ Toyota เองก็ใช้งานดีครับหน้าจอของเขานะครับเวลาที่ใส่เกียร์ถอยหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะตรงนี้เรียกได้ว่ามีเสียงเตือนด้วยนะครับแล้วก็แบ่งเป็น3ระยะด้วยกันก็จะเป็นใกล้กลางไกลครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะมีระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับรวมถึงแยกซ้ายขวาแบบ Dual Zone ด้วยครับ CHR คันนี้นะครับเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบหุ้มหนังและตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ traction control brake hold รวมถึง EV Mode ด้วยนะ สามารถขับขี่ด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว 100% ได้นะครับ เกียร์ของรถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ ECVT นะครับอัตโนมัติ ECVT ใช้งานง่ายนะมีในส่วนของเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เกียร์ B นะตรงนี้ใช้งานง่ายเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็มีระบบ shift lock ด้วยนะครับตรงนี้สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วย ซึ่งฐานเกียร์เขาตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็น Piano Black เช่นเดียวกันสีดำเงา แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าสีดำเงาเขาไม่มีรอยเล็บเลยนะสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆครับ และนี่นะครับคือรถที่ทั้งประหยัดน้ำมันนะฮะประหยัดได้ถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตร และราคานะประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ 600,000 บาทเลยนะ ที่สำคัญนะฮะสภาพสวยเหมือนใหม่อุปกรณ์ครบฟังก์ชันการใช้งานแบบสภาพแบบสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้หายากมาก นี่คือ Toyota CHR นะครับเป็นรุ่น 1.8 มิตรนะฮะแล้วก็เป็นปี 2018 ด้วยนะเจ้าของคนเดิมนะใช้ตกต่อปีก็แค่ 16,000 โลเท่านั้นไม่เยอะนะครับนะตอนป้ายแดงคันนี้เคยขายอยู่ที่ 169,000 บาท วันนี้ONE2AUTO ราคาเรียกได้ว่าประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ 600,000 บาทเลยนะราคาพิเศษเลยนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นใครต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทต่อเดือนนะครับและใครนะครับที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับก็บัตรประชาชนใบเดียวสามารถเช็คเครดิตบูโรได้แล้วนะครับสมัยนี้ 1 ชั่วโมงรู้ผลรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับสนใจขอข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ONE2AUTO 0616745885 นะครับรถทุกคันของONE2AUTO นะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนและเป็นรถบ้านแท้ 100% ด้วยที่สำคัญนะฮะมี warranty ให้ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยครับอยู่ที่ไหนนะครับมั่นใจสบายใจใช้รถของONE2AUTO บอกได้เลยว่าบริการดีมากๆนะฮะซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค